เฉลยข้อสอบโอเน็ตวิชาภาษาอังกฤษทั้ง สาม ระดับชั้น คือชั้นป .หก ชั้นม .สาม และชั้นม .หก
ต่อหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ต่อเลยนะครับผมหนังสือ Smile สาม ให้ write the month นะครับ write แปลว่าเขียนนะครับ the month เดือนต่างๆนะครับ เติม s ลงไป นั่นก็คือแบ่งตามฤดูกาลอีกเช่นเคยนะครับ นักเรียนต้องจำให้ได้นะครับนะฤดูกาลต่างๆของฝรั่งนั้นมี สี่ ฤดูกาลนะครับ ฤดูสปริงฤดูอะไรครับ ฤดูใบไม้ผลิ ฤดู summer ฤดูอะไรครับ ฤดูร้อน autumn นะครับ A U อ่านว่า O นะครับ T U M N อ่านว่า tum autumn นะครับ แปลว่าฤดูใบไม้ผลิเอ้ใบไม้ร่วงตัวนี้ครับ winter นะครับ แปลว่าฤดูหนาว ฤดูใบไม้ผลินะครับนะของฝรั่งนะครับ หรือของต่างประเทศนะครับนะทางแถบตะวันตกนะครับ ก็คือเดือนมีนาเมษาพฤษภานะครับ ส่วนฤดูร้อนนะครับนะในแถบยุโรปนะครับนะก็คือเดือนมิถุนากรกฎาสิงหา แต่ประเทศไทยเรานี่เดือนกุมภามีนาเมษานะครับนะพฤษภา ประมาณนั้นนะครับ Autumn นะครับฤดูใบไม้ผลินะครับ ต่างประเทศก็คือเดือนกันยายนตุลาคม และก็พฤศจิกายน ส่วนฤดูหนาวนะครับ ก็คล้ายๆกับเมืองไทยอยู่นะครับนะก็คือเดือนธันวาคมมกราคมและก็กุมภาพันธ์นะครับนะแต่กุมภาพันธ์ในเมืองไทยนี่ร้อนแล้วนะครับ ต่อไปครับผม look at the pictures ให้ดูนะครับรูปภาพต่างๆนะครับ ask and answer แล้วก็ให้ถามและตอบ นั่นก็คือ what's the weather like today เมื่อกี้แปลมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับนะ the weather แปลว่าสภาพอากาศ like แปลว่าคล้ายนะครับ what อะไรนะครับ today วันนี้ แต่เวลาแปลเป็นไทยจริงๆนะครับ อย่าไปแปลว่าสภาพอากาศคล้ายอะไรวันนี้นะครับ ให้แปลว่าสภาพอากาศเป็นเช่นไรวันนี้นะครับนะคำแปลอยู่ด้านล่างนี้นะครับ หรือวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรนะครับ เป็นอย่างไรเป็นเช่นไรนะครับนะคำตอบนะครับ เช่นนะครับ ภาพที่หนึ่งภาพที่หนึ่งนี่ตอบว่า sunny นะครับคำว่า sunny นี่เดี๋ยวคุณครูแก้ไขดีกว่านะครับนะ เพราะคำว่าร้อนนี่มันจะไปตรงกับคำว่า hot นะครับ ดังนั้น sunny ให้แปลว่าอากาศอบอุ่นก็ได้นะครับนะ อบอุ่น เพราะ warm ก็อบอุ่นเดี๋ยวอากาศอะไร Warm แปลว่าอากาศอบอุ่น sunny ก็แปลว่าอากาศ อ่าสบายสบายก็ได้นะครับนะ นี่คืออ่าสำนวนของครูอภินันท์นะครับ แต่ค่อนข้างร้อนนิดหนึ่งนะนะนะครับคำว่าสบายสบายในที่นี้เพราะมันมีคำว่า sun sun แปลว่าดวงอาทิตย์นะครับนะ มีแสงอาทิตย์ส่องนี่ก็คือร้อนนิดหนึ่งนะครับ แต่ยังร้อนสู้คำว่า hot ไม่ได้นะครับนะ หรือนักเรียนที่เรียนกับคุณครูประจำวิชาคุณครูแปลว่าอะไรก็เขียนคอมเมนต์มาบอกกันบ้างก็ได้นะครับนะ Sunny นะครับ หรือจะแปลว่าแดดจ้าก็ได้นะครับ แล้วข้อที่สองนะครับ นักเรียนถ้าเขาถามว่า What's the weather like today ตอบว่าอะไรดีครับ It's hot นะครับนะ ข้อที่สามแล้วครับ It's the weather like today นะครับตอบว่าอะไรดีครับ ข้อที่สามเนี่ยนะครับนะเป็น it's sunny นะครับนะข้อที่สาม เขาบอกว่าจับคู่ไหมครับ ไม่ได้จับคู่นะ ไม่ได้จับคู่ก็ไม่เป็นไรเขาบอกว่าดูภาพแล้วก็ถามตอบ ส่วนข้อที่สี่นะครับ What's the weather like today นะครับ สภาพอากาศเป็นเช่นไร แน่นอนนะครับ อันนี้หนาวแน่นอน It's cold นะครับ ประมาณนั้นและแล้วก็จบหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.